รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีค่ะ เมืองไทยดีๆวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ผืนป่า ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆ อีกแห่งหนึ่งของภาคใต้เลยก็ว่าได้ นอกจากจะมีต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นอยู่นานาพันธุ์แล้ว ยังถูกโอบล้อมไปด้วยภูเขาหินปูนสลับซับซ้อนอย่างสวยงาม รวมไปถึงยังเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารซึ่งเป็นเส้นเลือดหล่อเลี้ยงชุมชนแถบนี้อีกด้วย และที่นี่ก็คือ อุทยานแห่งชาติคลองพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ อุทยานแห่งชาติคลองพนมตั้งอยู่ในเขตอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขากินเนื้อที่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอุทยาน ภายในอุทยานค่ะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย แล้วก็วันนี้เราได้คัดที่เด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมกันแล้ว รับรองว่าโดนใจสายธรรมชาติอย่างแน่นอน แต่จะมีที่ไหนกันบ้างเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
และตอนนี้ทริปของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นต้องถามพี่ไก่กันก่อนค่ะว่า ปกติแล้วเวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่อุทยานค่ะ โปรแกรมการท่องเที่ยวของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ส่วนใหญ่ครับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมอุทยานนะครับก็เป็นนักท่องเที่ยวที่มาชื่นชมธรรมชาตินะครับ บริเวณที่ทำการนะครับก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวอยู่ สองจุดนะครับก็คือได้แก่ผาดงรักนะครับซึ่งเป็นจุดชมวิวนะครับอะไรก็อีกอีกแหล่งก็คือต้นไม้ใหญ่นะครับซึ่งเดินถัดไปจากผาดงรักนะครับ ก็การไปผาดงรักก็เดินง่ายครับขึ้นไปโดยมีบันไดเหล็กนะครับประมาณสามร้อยเมตรนะครับแล้วก็ต่อไปที่ต้นไม้ใหญ่นะครับประมาณหนึ่งกิโลนะครับ
อืมก็คือรวมจากจุดนี้ไปจนถึงต้นไม้ใหญ่ก็ประมาณหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลครับ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเรากำลังเดินไปที่จุดชมวิวผาดงรักนั่นเอง ถือว่าเป็นด่านแรกในการมาท่องเที่ยวที่นี่นะคะ แต่ว่าจะมีความสวยงามแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชมพร้อมกันค่ะพี่ไก่
ครับเชิญครับ
และจุดแรกที่พี่ไก่พาเรามาก็คือจุดชมวิวผาดงรัก ห่างจากที่ทำการอุทยานไม่ไกลระยะทางประมาณ สี่ร้อย เมตรเท่านั้น เราก็จะได้สัมผัสกับวิวสวยๆ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเช็คอินที่แรกของที่นี่เลยค่ะ
เดิมๆนะครับบริเวณ ตรงนี้นะครับมันเป็น เนินดินระหว่าง ภูเขาทั้งสองลูกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่เปิดการท่องเที่ยวเพราะว่ามันเสี่ยงต่อการลื่นไหล
อืม
นะครับ พี่เองก็ได้มาดำเนินการทำเป็นจุดชมวิวนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้นักท่องเที่ยวที่จะลื่นไหลลงตกลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วนะครับที่มาของคำว่าผาดงรักนะครับก็ ด้วยบริเวณนี้ครับตั้งอยู่ ห้อมล้อมด้วยต้นรักนะครับหรือว่ารักเขาบ้านเรานะครับ
อืมต้น
ต้นรักเขา
รักเขารักเรามีไหม
รักเราก็มี
ก็มี <laughs> แล้วก็นอกจากที่คุณผู้ชมจะขึ้นมาบริเวณจุดนี้ชมวิวความสวยงามแล้วค่ะ ทราบว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะมีจุดกางเต็นท์ด้วย
ครับก็อุทยานแห่งชาติคลองพนมก็ได้ดำเนินการครับ ทำจุดกางเต็นท์นะครับซึ่งจะอยู่ถัดขึ้นไปจากผาดงรักนะครับอีกชั้นหนึ่งนะครับโดยมี จุดกางเต็นท์ไว้ สำหรับกางเต็นท์เพียงแค่สามหลังเท่านั้นนะครับก็รองรับแค่สามหลังนะครับเพราะพื้นที่เราน้อยนะครับแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกคือมีห้องน้ำด้วยแล้วก็มีไฟฟ้าที่ส่องสว่างในยามกลางคืนครับ
อืม อืม เมื่อกี้เดินผ่านขึ้นมาเห็นได้เลยว่าห้องน้ำมีหลายห้องแล้วก็ค่อนข้างสะดวกสบายกันเลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สายแคมปิ้งก็ไม่ควรพลาดเพราะว่าขนาดตอนกลางวันเนาะพี่ไก่วิวยังสวยบรรยากาศดีขนาดนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราได้ค้างที่นี่สักคืนนึงตื่นเช้ามาเจอหมอกโหน่าจะฟินน่าดูเลยนะคะเอาเป็นว่าเก็บเป็นตัวเลือกสำหรับสายแคมปิ้งแล้วกันค่ะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะจากผาดงรักค่ะเราจะต้องเดินเท้าขึ้นบันไดแบบนี้ต่อไปอีกประมาณหกร้อยเมตรค่ะถึงจะไปตรงเส้นทางต้นไม้ใหญ่นะคะแล้วก็เส้นทางตรงนี้มีบันไดแบบนี้ค่ะขึ้นไปตลอดเลยนะคะแต่ว่าบันไดค่อนข้างชันพอสมควรเลยทีเดียวแล้วก็ทราบมาว่าตรงนี้พี่ไก่บอกว่าใช้เป็นเส้นทางที่เราจะใช้ส่องสัตว์ในตอนกลางคืนกันได้ด้วยแต่อีกหนึ่งจุดที่เราเห็นแล้วต้องแวะกันเลยทีเดียวค่ะนั่นก็คือผาหยอกหมอกค่ะตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเอาไว้ชมหมอกในตอนเช้านะคะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันค่ะ
ผาหยอกหมอกเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะมาชมหมอกกันในตอนเช้า วิวตรงนี้ดีทีเดียวเลยค่ะ น่าจะเห็นหมอกกันได้ชัดเจน และอ้อมว่าตรงนี้ก็เป็นเหมือนจุดพักเหนื่อย จากการเดินขึ้นไปชมต้นไม้ใหญ่อีกด้วย อันนี้เชื่ออ้อมเถอะค่ะ เพราะว่าใช้บริการมาแล้ว
เปรี้ย
พักกันพอกรุบกรีบเราก็ออกเดินทางกันต่อค่ะ คราวนี้มาเจอของจริงแล้ว จากทางเดินที่เราเดินมาตอนแรกเป็นบันไดปูนใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเส้นทางธรรมชาติล้วนๆค่ะ
การไปผ่านก็เดินง่ายครับ
ซึ่งเราก็จะต้องเดินไต่ขึ้นไปบนเขาทางค่อนข้างชัน บางจุดจะต้องมีเชือกเอาไว้สำหรับเราจับแล้วก็จะได้ไต่ขึ้นไปแบบง่ายขึ้น ต้องระมัดระวังกันพอสมควรเลยทีเดียว เพราะว่าเนี่ยค่ะ มองลงไปข้างล่าง ถ้าตกลงไปเนี่ยโหเสียววาบเลยทีเดียว แต่ระหว่างทางเราก็ได้ชมธรรมชาติที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่มากๆ ต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นอยู่หนาตา ลมก็พัดมาให้ได้คลายความเหนื่อยล้า เดินบ้าง หยุดพักบ้าง จนในที่สุดค่ะคุณผู้ชมเราก็มาถึงกันแล้ว ต้นไม้ใหญ่ที่เราตามหา นั่นก็คือต้นช้าม่วงนั่นเองค่ะ
ครับก็เราก็มาถึงนะครับ จุดสำคัญนะครับที่จะ ท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติคลองพนมก็คือการ ได้มาสัมผัสกับต้นไม้ใหญ่นะครับซึ่งเป็นต้นช้าม่วงนะครับเป็นไม้ตระกูลดิปเทโรคาร์ปก็คือไม้ตระกูลไม้ยาง นะครับความสูงเขาก็ ห้าสิบเมตรนะครับแล้วก็อายุเนี่ยเกิดมาพร้อมกับป่าผืนนี้นะครับไม่สามารถประเมินค่าได้ว่ากี่ปีมาแล้วนะครับ ผ่านการทำไม้ ซึ่งเล็ดลอดจากการทำไม้มานะครับก็หลงเหลืออยู่ในป่านะครับเป็นไม้ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็อุทยานก็ มี มีจุดท่องเที่ยวนะครับเพียงแค่นี้ครับที่ที่ที่อยู่ที่บริเวณที่ทำการส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาคลองพนมก็ตั้ง หมุดหมายไว้นะครับก็คือที่ ต้นไม้ใหญ่นะครับซึ่งเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติโดยเฉพาะชาวต่างประเทศนะครับซึ่งเขาสนใจในเรื่องการเดินเทรล ธรรมชาติมากนะครับอุทยานแห่งชาติก็เป็นอุทยานที่เปิดมานะครับตั้งแต่ปีสี่สามนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยท่องเที่ยวนะครับก็เมื่อไม่นานนะครับประมาณสักปี ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดจนถึงปัจจุบันนะครับก็ รายได้ส่วนใหญ่ก็เกิดจากท่องเที่ยวต้นไม้ใหญ่เป็นหลักนะครับซึ่งเป็นไฮไลท์ของอุทยาน ครับก็มาถึงนี่ครับถ้ามาคลองพนมไม่ไม่ไม่ได้มาเห็นต้นไม้ใหญ่นี่ถือว่าไม่ถึงนะครับ
ก็ ดีค่ะ สดชื่นมากเลยค่ะ มันเหนื่อยนิดเดียวเนาะ ที่เหลือก็คือเยอะหมดเลย
ลงจากเขามานี่เหนื่อยใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าวัยรุ่นอย่างเราแหมมันยังฟิตปึงปังคุณผู้ชม แรงมันมีเหลือเฟือ ไปกันต่อค่ะ อย่าไปหยองค่ะ
ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราขึ้นเขากันมาค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปล่องเรือกันแบบเย็นๆสบายๆค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งรถมาใช่ไหมจากที่อุทยาน นิดหน่อยค่ะมานิดเดียวค่ะ แล้วก็ เราจะมาลงเรือกันตรงนี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปค่ะ
หลังจากที่เราแจกบุฟเฟ่ให้น้องปลาเสร็จแล้วก็มาลงเรือกันต่อ ห้า กิโลเมตรได้ดูเหมือนไกล แต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ยรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากเลย เพราะว่าเราก็มัวแต่เพลินแล้วก็ฟินไปกับบรรยากาศ
บริเวณที่เราอยู่กันตรงนี้นะคะก็คือวัดถ้ำวรารามนะคะ จะเห็นได้ว่า มีปลาเยอะมากๆเลยเมื่อสักครู่นี้เราได้ให้อาหารปลากันไปนะคะ แล้วก็ปลาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ค่ะ ก็คือปลาตะเพียนแดงใช่ไหมคะเออเป็นปลาของบริเวณท่าน้ำของวัดนั่นเองค่ะ ใครที่มาที่นี่นอกจากที่จะได้ล่องเรือแบบเย็นๆสบายๆแล้วนะคะ ให้อาหารปลากันได้ด้วยค่ะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าดีมากๆค่ะ เราได้ล่องเรือในแม่น้ำที่ถูกโอบล้อมไปด้วยต้นไม้แล้วก็ภูเขาสูง แถมยังมีคนพายเรือให้เรานั่งแบบสบายๆไปอีกอ๋อย้ำกันอีกทีค่ะคุณผู้ชมว่าคนพายเรือเนี่ยก็สำคัญมากๆนะ ให้พี่ๆเจ้าหน้าที่เขาพายไปเถอะค่ะ เพราะว่าถ้าคุณพายเองอาจจะเป็นเช่นนี้
สรุปหมดแรงกับพายเรือนี่แหละ แล้วก็ระยะทางที่พี่เขาจะพาเราล่องเรือไปนะคะ ก็ประมาณ ห้า กิโลเมตรค่ะ ล่องกันไปชิลๆสบายๆแบบนี้เลยนะคะ อากาศตอนนี้ดีเลย แดดร่มลมตกนะคะ รับลมเย็นๆ น้ำใสๆ แล้วก็มันมีจุดที่สามารถลงไปเล่นน้ำได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้
ก็คือตรงไหนคะ มีกำหนดจุดไว้ไหมคะ
อ่านี่ครับผม
ก็คือด้านหน้าเนาะ เดี๋ยวมันจะมีจุดที่สามารถเล่นน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าถึงจุดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกัน วันนี้นะคะอ้อมและทีมงานใช้พลังกันเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ช่วงสายๆเนาะเราไปขึ้นเขาไปปีนเขาเพื่อไปดูเส้นทางต้นไม้ใหญ่กันนะคะ รวมไปถึงจุดชมวิวผาดงรัก แล้วก็เราลงมาประมาณบ่ายสองโมงครึ่งค่ะ หลังจากนั้นนั่งพักหายเหนื่อยแป๊บหนึ่งนะคะ พี่ๆก็พามาล่องเรือ ซึ่งเหมือนที่บอกค่ะว่าระยะทางเนี่ยประมาณ ห้า กิโลเมตรเนาะล่องกันมาตั้งแต่บ่ายสามโมงกว่าได้นะคะ ตอนนี้ ห้าโมงสี่สิบห้านาทีแล้วเหลืออีกนิดเดียวก็จะถึงจุดหมายกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นจากการล่องเรือแล้วก็กลับไปที่อุทยานอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่คืนนี้นะคะ เราจะไปเตรียมกางเต็นท์แล้วก็นอนชมดาวตื่นเช้ามาชมหมอกเดี๋ยวไปเจอ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราเหนื่อยกันมาทั้งวันแล้ววันนี้นะคะ ตอนนี้ได้เวลานอนแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะตื่นแต่เช้ามาดูหมอกสวยๆพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เหนื่อยมากง่วงมากนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปนอนกันก่อน ราตรีสวัสดิ์ค่ะ หัวถึงหมอนนอนได้ค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะ
อืมเช้านี้อกหักดังเปาะค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าไม่มีหมอกให้เราได้ชมกันตามที่ตั้งใจ ผาหยอกหมอกหยอกเราซะแล้วล่ะค่ะ แต่ก็เป็นธรรมดาค่ะ ธรรมชาติอะเนาะมันคาดเดาอะไรไม่ได้จริงๆ ถึงจะไม่มีหมอกก็ไม่เป็นไร เพราะว่าบรรยากาศตอนเช้าที่นี่ก็ยังคงสวยงามแล้วก็สดชื่น ได้เห็นแสงแดดมาส่องกระทบยอดเขาในยามเช้า ลมเย็นๆพัดปะทะร่างกายกำลังดี แค่นี้ก็แฮปปี้มากๆแล้วค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะ เพื่อจะได้เตรียมตัวสนุกกับกิจกรรมต่อไปกันดีกว่าค่ะ ไปลุยกันต่อค่ะ เช้านี้อ้อมจะพาคุณผู้ชมไปลอยแพ เอ้ย ไปล่องแพกัน วันนี้นะคะเราใช้บริการล่องแพของเขาสก Mountain View เก้าสิบหก ที่นี่มีบริการรับส่งนักท่องเที่ยวไปยังจุดลงแพ พร้อมบริการอาหารเที่ยงเสร็จสรรพครบจบในที่เดียว สะดวกมากๆเลย และทางเราเองก็พร้อมมากๆสำหรับการล่องแพ พอไปถึงจุดลงแพเราก็เจอร้านค้าของชาวบ้านก็เลยมาแวะอุดหนุนกันสักหน่อยนะคะ ซื้อน้ำซื้อขนมกันไปกิน ถือว่าเป็นการเติมพลังกันไปในตัวค่ะ พออิ่มกันแล้วก็ไปลงแพกันเลย
คุณผู้ชมคะตอนนี้อ้อมก็ลงแพไม้ไผ่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งระยะทางในการล่องเนี่ยค่ะ พี่ๆเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณ สาม กิโลกว่าๆก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ โดยบรรยากาศก็เหมือนที่เราเห็นเลยค่ะ สองข้างทางก็จะเขียวขจีไปด้วยต้นไม้นะคะ ร่มรื่นมากๆเลย แล้วก็บางช่วงบางตอนของแม่น้ำเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย adventure เบาๆนะคะ เป็นคลื่น เป็นก้อนหินอะไรใดๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นความสนุกสนานไปอีกแบบนึงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมระหว่างทางกันด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราล่องไปได้สักครึ่งทางค่ะ ก็จะมีการจิบกาแฟนะคะ แต่ว่าความพิเศษก็คือจะเป็นการจิบกาแฟจากกระบอกไม้ไผ่นั่นเองนะคะ ประมาณครึ่งทางอะเราจะได้พักดื่มกาแฟกันนั่นเองนะ แล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่ากิจกรรมนี้นะคะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะที่สามารถจะช่วยกระจายรายได้ให้กับชาวบ้านที่นี่ด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นของผู้ประกอบการแพนี่แหละค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นของนี่พี่ๆที่กำลังถ่อแพเราอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ แล้วก็นอกจากที่จะเป็นการกระจายรายได้แล้วนะคะ ด้านบนเมื่อสักครู่นี้ที่เราไปนะคะ ก็จะมีในเรื่องของร้านค้าชุมชนด้วยนะคะ แน่นอนว่าพอนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ชาวบ้านก็จะได้มีรายได้จากการขายของไปด้วยนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็ adventure อย่างที่บอกนี่แหละค่ะ เจอโขดหินบ้างอะไรกันบ้าง ธรรมชาติดีค่ะ เป็นไงคะ ตอนนี้คือ up skill ขึ้นมาจากการนั่งมาเป็นการยืนแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราผ่านจุดที่พี่เขาบอกว่ามันค่อนข้างอันตรายมานิดนึงก็คือกระแสน้ำมันจะเชี่ยวแล้วก็จะมีโขดหินบริเวณด้านล่างเยอะเลยนะคะ แต่ว่าช่วงไหนที่สามารถล่องมาได้แบบชิลๆสบายๆเนี่ยค่ะ เราก็สามารถเปลี่ยนอิริยาบถได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เห็นได้เลยว่าบรรยากาศชิลมากนะคะ เห็นได้จากแพข้างๆเรานี่ก็คือแบบว่า ชิลเหมือนกันเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้ก็รอระยะทางอีกประมาณ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ signature ของกาแฟที่นี่เหมือนที่บอกค่ะว่าเขาจะไม่ได้เสิร์ฟมาในถ้วยกาแฟนะ แต่ว่าจะเสิร์ฟมาจากกระบอกไม้ไผ่นะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะได้ชมไปพร้อมกันตอนนี้เดี๋ยวเราก็ชมบรรยากาศสองข้างทางไปพร้อมกันค่ะ
อย่างที่บอกค่ะว่าหลังจากที่เราล่องแพผ่านมาได้สักประมาณครึ่งทาง พี่ๆเขาก็จะแวะให้เราได้พักจิบกาแฟจากกระบอกไม้ไผ่ สิ่งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ในการล่องแพครั้งนี้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ดื่มกาแฟก็จะมีชาแล้วก็โอวัลตินเป็นทางเลือกให้คุณและกระบอกไม้ไผ่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็มาจากชาวบ้านในชุมชนนี่แหละค่ะ ที่ทำมาขายผู้ประกอบการแพ ถือว่าเป็นรายได้เสริมของชาวบ้าน แต่สำหรับบางคนต้องบอกว่านี่เป็นรายได้หลักของเขาเลยค่ะ หลังจากที่พักจิบกาแฟกันเรียบร้อยแล้วเราก็ไปล่องแพกันต่อ ในระหว่างทางก็จะมีจุดพักให้ได้เล่นน้ำกัน ใครที่อยากจะสัมผัสความเย็นสดชื่นของสายน้ำรับรองว่าเย็นชุ่มฉ่ำถึงใจอย่างแน่นอน แล้วพอล่องแพมาได้สักพักค่ะ เราก็สังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ นั่นก็คือน้ำที่ไหลจากเทือกเขาผ่านโขดหิน เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหม ดูแล้วมันคล้ายๆกับน้ำตกขนาดมินิ เป็นแบบว่าเล็กๆ มินิมอล น่ารักน่ารักอะไรแบบนี้ แปลกดีค่ะ เสร็จสรรพจากการล่องแพอาหารเที่ยงก็รอเราอยู่แล้วค่ะ มื้อเที่ยงของเราส่วนใหญ่จะเป็นอาหารพื้นถิ่น อย่างวันนี้ก็จะมีแกงส้ม น้ำพริกกะปิผักสด ใบเหลียงผัดไข่ ไข่เจียวชะอม ไก่ทอด กินกับข้าวสวยร้อนๆ ห่อใบเร็ดเพิ่มความหอม ปิดท้ายกันด้วยผลไม้ตามฤดูกาล แค่พูดเนี่ยก็น้ำลายสอแล้วล่ะค่ะ เขาสก Mountain View เก้าสิบหก เขาจัดเต็มให้เราจริงๆ
เขาสก Mountain View เก้าสิบหก นะคะ ทางเราก็มีบริการให้ล่องแพไม้ไผ่ ล่องเรือแคนู ล่องห่วงยางค่ะ โปรแกรมนะคะก็ ใช้เวลาล่องก็หนึ่งชั่วโมงค่ะ ในกิจกรรมที่ล่องแพก็จะมี ล่องลงมาก็ประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะ นั่งชมธรรมชาติมา แล้วก็จะหยุดทานกาแฟ กาแฟนี้จะเป็นกาแฟโบราณนะคะ ต้มกับกระบอกไม้ไผ่ แล้วก็ทานด้วยแก้วไม้ไผ่ เมื่อเสร็จแล้วก็แก้วกาแฟนี้เราจะให้ลูกค้าเป็นที่ระลึกกลับบ้านได้เลยค่ะ กิจกรรมระหว่างทางตรงนั้น ระหว่างที่เราทานกาแฟเราก็ นักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะเล่นน้ำตรงนั้นได้ค่ะ ใช้เวลาล่องก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที ช่องทางที่สามารถติดต่อทางเราได้ก็จะมีเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สี่ ค่ะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง สี่ แล้วก็ Facebook ก็เขาสก Mountain View เก้าสิบหก เลยค่ะ มาเที่ยวเขาสกกันเยอะๆนะคะ ที่เขาสกมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามเยอะแยะเลยค่ะ ธรรมชาติที่ ยังสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือจะได้กระจายรายได้ให้กับชุมชนด้วย
เอาจริงๆกิจกรรมที่คลองพนมยังมีอีกเยอะเลยค่ะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมวันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอีกทริปที่อ้อมแล้วก็ทีมงานประทับใจมากๆเลยตั้งแต่การดูแลของพี่ๆที่อุทยานแห่งชาติคลองพนมอย่างตอนไปเดินป่าขึ้นเขาค่ะพวกเราเป็นมือสมัครเล่นก็จะเดินกันช้าหน่อยแต่ว่าพี่ๆก็จะคอยประกบไม่ห่างเพราะว่าเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยและชาวบ้านที่นี่ก็น่ารักแล้วก็ใจดีมากๆค่ะยิ่งเวลามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะๆเนี่ยชาวบ้านเขาจะดีใจมากเลยเพราะนั่นหมายความว่าพี่ๆที่ถ่อแพจะมีรายได้เพิ่มขึ้นชาวบ้านที่ตัดไม้ไผ่มาทำกระบอกและที่ใส่อาหารก็จะมียอดขายมากขึ้น แม่ค้าที่ขายของตามแหล่งท่องเที่ยวก็จะขายดีกว่าเดิมแถมเด็กๆบางคนพอปิดเทอมก็จะมารับจ็อบเป็นจูเนียร์ไกด์ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่กระจายรายได้สู่ชุมชนอย่างยั่งยืน และถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยวคลองพนมกันนะคะรับรองว่าจะติดใจจนต้องกลับมาซ้ำอย่างแน่นอนส่วนอ้อมก็สัญญาค่ะว่าจะตามเก็บกิจกรรมที่เหลือให้ครบอย่างแน่นอนคุณผู้ชมเองก็ต้องรอติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วเมืองไทยดีดีต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ